คุณคือผู้ถูกเลือก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเป็นผู้ถูกเลือก พระเจ้ากำลังสร้างสะพานให้คุณผ่านแสงและผ่านคุณ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงจำเป็น หรือทำไมมันถึงเกิดขึ้น ทำไมพระเจ้าถึงเลือกใครสักคน อย่างที่ทุกท่านทราบดีถึงผลกระทบของพลังงานและความสั่นสะเทือนบนดาวเคราะห์โลก พระเจ้าหรือใครบางคนจากมิติที่ห้า พวกเขาคือผู้ดูแลโลกของเรา ที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ และนั่นคือเหตุผลที่เรามีไลท์เวิร์กเกอร์คนกลาง และนักอ่านพลังจิต คุณไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งในนั้น คุณเพียงแค่รู้ว่าคุณเป็นคนที่ถูกเลือกสำหรับงานที่สำคัญมาก และจะถูกเปิดเผยต่อคุณเมื่อถึงเวลา สถานการณ์ของผู้ถูกเลือก งานดีๆที่คุณเคยมีหรือเคยทำได้หายไป ความสัมพันธ์ของคุณพังลงโดยที่คุณไม่ผิด คุณสูญเสียเพื่อนหรือครอบครัวของคุณเหมือนกับว่าคุณอยู่ตัวคนเดียว คุณไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือจะต้องทำอย่างไร คุณไม่ได้ตั้งรกรากในชีวิตของคุณ เนื่องจากคุณมีสิ่งที่จะแบ่งปันกับโลกนี้ พระเจ้าจะทรงทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่ตั้งรกรากในชีวิตของคุณ ฉันหมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ติดตามฝูงชน ทุกสิ่งจะแย่และเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เว้นแต่จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผยแก่คุณ คือคุณเข้าใจมัน ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น เพราะเมื่อถึงเวลาคุณสามารถเสี่ยงได้โดยไม่ต้องคิดอะไรเลย มันเป็นเพราะชีวิตของคุณพังและคุณไม่มีอะไรจะเสีย นอกจากจะต้องทำตามจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของคุณ ดังนั้นพวกเขาจึงออกแบบชีวิตของคุณในลักษณะที่รู้สึกเหมือนมีอย่างอื่นที่คุณต้องการมากกว่าคนธรรมดา ไม่เข้ากับสังคม คุณจะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในสังคม ไม่ใช่ในแง่ของการเมือง แต่ในแง่ของกฎระเบียบและข้อบังคับ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่นี่ และคุณจะเป็นคนแปลกๆ คุณจะไม่ชอบญาติของคุณ เพราะคุณสมบัติอย่างหนึ่งของคุณ ที่คุณจะเห็นความจริงอยู่ข้างใต้ ซึ่งจะทำให้คุณแปลกต่อหน้าพวกเขา วิญญาณเก่า คนที่เลือกคือวิญญาณเก่า ดังนั้น คุณจะมีอารมณ์ขันที่ดีมาก และคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และทักษะมากมาย คุณเป็นคนที่สามารถแนะนำใครบางคนได้ หรือเป็นเหมือนคุณเก่งในการแนะนำคนอื่น คุณจะแก่กว่าอายุของคุณ หมายความว่าคุณจะได้สนทนาเหมือนคนแก่ในยุค เก้าสิบ ของพวกเขา และส่วนใหญ่แล้วคุณจะพบว่าตัวเองหลงทางและอยู่ตามลำพัง ไม่มีเพื่อน เพราะคุณมีมุมมองชีวิตที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร คุณจะมีเพื่อนไม่มากนัก มันเกี่ยวข้องกับการไม่เข้ากับสังคมด้วย มีโอกาสที่คุณจะไม่มีเพื่อนเลย แต่สิ่งนี้จะทำให้คุณเพื่อให้คุณอยู่คนเดียว เพื่อที่คุณจะได้เข้าไปข้างใน และเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง คุณก็จะรู้ว่าคุณเป็นใคร ตอนนี้เป็นเวลาที่กุณฑาลินีของคุณจะลุกขึ้นจากรากของคุณ ไปที่ศีรษะและจะเปิดตาที่สามของคุณ ผู้คนมากมายที่พยายามทำอย่างนั้น แต่เนื่องจากคุณเป็นคนที่ได้รับเลือก สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างมหัศจรรย์ และนี่จะเป็นเวลาที่คุณจะตระหนักว่าเหตุใดชีวิตของคุณจึงจบลงเช่นนี้ และเหตุใดทุกสิ่งจึงเกิดขึ้นกับคุณในแบบที่คุณไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตได้เหมือนคนอื่น ดี เอ็น เอ ของคุณจะถูกกระตุ้น และคุณเริ่มทำตามความปรารถนาของคุณ การแทรกแซงของพระเจ้า นี่เป็นส่วนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ เมื่อคุณได้พบกับบรรพบุรุษหรือเทพเจ้าของคุณ คุณประสบปาฏิหาริย์และพวกเขาจะเปิดเผยความจริง คุณรู้ว่าทุกสิ่งในชีวิตของคุณได้รับการวางแผนโดยพระเจ้า เพื่อที่คุณจะระบุตัวตนหรือจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของคุณได้ คุณได้รับรายละเอียดทั้งหมดจากมิติที่ห้า และคุณเริ่มพูดถึงสิ่งที่ไม่เข้าท่าสำหรับใครก็ตามที่อยู่รอบตัวคุณ และหลังจากนั้นการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณก็เริ่มต้นขึ้น เรามีผู้คนจำนวนมากที่จะช่วยเราในการปลุกจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในบทความนี้ แต่จำเพื่อนของฉันเมื่อไม่มีทางออก ที่คุณควรเข้าไปในตัวเอง อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณ หรือเกิดขึ้นกับคุณถูกวางแผนไว้แล้ว และมันจะเกิดขึ้นเพื่อนำคุณมาที่นี่ แม้ว่าชีวิตของคุณจะยุ่งเหยิง แต่ก็มีเหตุผลและมั่นใจได้ว่ามันจะไม่เป็นเช่นนี้ในอนาคตของคุณ เพราะพระเจ้าเก็บคุณไว้เพื่อสิ่งที่ดี และจะนำคุณไปสู่สิ่งที่นั่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอบคุณสำหรับการอ่าน และถ้าคุณต้องการอ่านว่าเทพใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นช่องทางการสื่อสารอย่างไร ฉันจะขอให้คุณอ่านบทความอื่นของฉัน และนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงที่ฉันเขียนบทความนี้ เพราะถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเลือกมากกว่า พระเจ้าจะนำคุณผ่านบทความนี้